มากินกีวีกัน นี่นะครับ หน้าตากีวีที่ผมจะกินก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวมากินลูกแรกกันเลย ลูกนี้ดูน่ากินนะครับ มาเฉาะกันเลย ผมก็จะหั่นเป็นวงกลมนะครับแล้วจะทานมากินไกลๆมาทำเป็นคอมเฟกกัน แดกแล้วอร่อยทุกคนขออภัยครับ กินแล้วอร่อยนะอันนี้เมื่อกี้เป็นคำหยาบไม่ควรลอกเลียนแต่พี่มาร์คลอกเลียนมือการเล่นนะไม่ได้การด่าจริง พี่มาร์คไม่ค่อยพูดคำหยาบมาเรามาลองชิมกัน นะมีผมติดมาด้วยเรามาลองชิม
แม่กินไม่ได้กินนะ จริง
อร่อยนะครับ อืม
จริง แม่ไม่เสียดายหรอกมันมันมันกลิ่น
นะครับขออภัยเสียง แม่กับยายด้วยครับ
ไม่ได้มันกินของเน่า
ไม่อร่อยจริงนะครับ คือพี่กินได้ยันเปลือกเลย
ไม่ก็เน่า
โอ้อร่อยทุกคน คือมันอร่อยมากๆมันแม่งอร่อยใช่ไหม
กินกินไปเน่าปะวะ
อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย พี่มาร์คชอบนะเขาอร่อย อุ๊ยหล่นเลยแม่งเย็ด ถึงเวลาทำเบเกอร์คอมฟลิก
ไม่ใช่ตรงนี้กินเอากินเลยก่อนที่จะเน่า ก็ไม่แม่ไม่กินอ่ะ มันกรุบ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 มันได้แล้วกินแล้ว
พี่ชอบแนวนี้นะ เบือกจะทำเมนูอะไรกินได้เนี่ย
ไม่เน่ากินไปเถอะ
ก็ต้องทำใส่น้ำ
เปียอะ
นี่ไงใส่จานให้มันเด็ก
แดกเลย
อืม
ลูกที่สองเสร็จแล้วป่ะ โห โห โหโห ไร้ความปาณีครับตักมาอย่างไร้ความปลามีปาณี ชิน เวลากิน
ไม่แก้มอันนั้นน่ะอันนี้ไม่แก้ม
อีเหี้ย หล่น
อืม
ถึงเวลากินครับสาม
นี่แรงนี่แรงกว่าอีก
อย่าไปกิน
ขออภัยเสียงแม่ผมด้วยนะครับ
ดมเลย
ทำนั้น
อย่าดม อืม เสียดายกินไม่ได้เลยอ่ะ
ให้เขาคืนตังค์อ่ะเขาอาจจะคืนตังค์อ่ะ
อร่อย มาแดกซดนี้กันก่อนมากูอยากแดก
เนี่ยถ่ายรูปใส่ถุงขยะเลยแล้วก็ถ่ายรูปว่า
เยี่ยม ถึงเวลาเช้าแล้ว
เขาจะได้รู้ว่าเราทิ้งจริงๆเนี่ยเทใส่ถุงเลยแล้วก็แบบ มัดปากถุงในขยะ
อื
ทิ้งเหรอเนี่ย
ม
ทิ้งเลย
บ้าไง
มึงกินเหรอกินอย่างนั้นน่ะ เนี่ย ไม่เอาแล้วกินหาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กินอะไรไม่รู้อ่ะ
อร่อยนะครับ
อืมเนี่ยแม่ดมเลย
ถึงเวลาซดแดกแม่งเลย
ไม่ไม่ ดมไหนดมฮะ
ลมเดียว
ที่เดินเขาโดนสวนมา ให้เกียรติ
ไม่เข้ามาไม่เข้ามาให้ดมหน่อย เปียลองดมดิ
แกะข้างในเลยแกะให้มันดม
กลิ่นเป็นไง
นั่นมันปะ
มึงกินไหม
กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
อร่อย
ลูกนี้เน่าใช่ป่ะ
อืม
แล้วไหนแม่บอกลูกนี้กินได้ไง
ก็ไม่ได้ดมอ่ะตอนแรก แหวกแล้วนี่ไงมึงให้มันดมเลยว่ามันกลิ่นปะมึงให้มันดมเลยนะอ่ะ
อ่ะเปียดมอันนี้หน่อย
เพิ่งแกะเนี่ย
ถึงเวลาแดก
มันเน่าใช่ป่ะ
กัดอีกครั้งเหมือนเม็ดองุ่น
อืม ไม่ใช่ถุงทุเรียนสุกเปลือกมันเน่าไงแล้วมันก็
อร่อยนะครับ
อบอบกลิ่นเน่าไว้อ่ะ
อืมแต่นี้หอม กินได้ไหม
กิน
เอาปะ
อันนี้เป็นการทำคอนเทนต์แบบลอกเลียนแบบ
ทุเรียนสามลูก
พี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ความจริงพี่ไม่ได้กินนานข้างนอกพี่ไม่เคยกิน
กินเถอะให้มันไปเน่าในท้อง
แต่ทางแต่ตอนถ่ายคลิปแบบนี้ครับ
กินทุเรียนเน่าเป็นไงบ้าง
อร่อย
ฮะ
อร่อยปะ
เปลือกเคี้ยวได้ครับ อร่อย อูมามิครับ พี่ก็ต้องขอตัวลาก่อน ขออภัยทุกคนคลิปเมื่อกี้นะครับ